สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ วันนี้จะมาสาธิตการขัดห้องน้ำนะคะ ขัดซิงค์ขัด bath นะคะ เราก็ใช้น้ำยาที่ว่าใช้ขัดห้องน้ำทั่วไปนะคะ bathroom เราก็ฉีดใส่ที่ซิงค์เราเลยนะคะ เติมน้ำเล็กน้อย ให้เป็นฟอง ใช้สกอตไบรท์ที่เราใช้ ล้างจานนะคะ แต่ว่าคนละอันนะคะ อัน <laughs> นี้สำหรับห้องน้ำโดยตรง ขัดแล้วก็ทิ้งไว้ในห้องน้ำเราก็ทำการขัดนะคะ ไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะคะ ไอ้ที่ว่าซิงค์น่ะคราบดำๆมันจะได้หาย นะ แล้วก็ตามฝานี่นะคะ ขัด พอขัดเสร็จนะคะ พอขัดเสร็จเราก็จะเอาผ้านะคะ เช็ด น้ำออกให้แห้งนะคะ เราก็จะทำการฉีด เราก็จะขัดนะคะ ใช้สกอตไบรท์เรานะคะขัด อาชีพเก่าค่ะ อาชีพเก่า อย่าลืมขัดที่ใส่สบู่นะคะ ต้องขัด เพราะว่าถ้าเราวางสบู่นานๆมันจะเป็นคราบ เราต้องล้าง เราต้องขัด ขัดที่ใส่สบู่นะคะ ล้างทุกอย่างค่ะ พอเราขัดรอบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตาสุดท้ายของ คือขัดที่ นี่นะคะ พอขัดเสร็จเราก็เอาผ้าเช็ดรอบๆนะคะ ข้างในเราก็เอาแปรงขัดข้างในนะคะ ถ้าเราก็จะขัดห้องไม่ใช่ขัด เช็ดนี่นะคะ จบ มีกระจกอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเช็ดอีกด้าน อันนี้เป็นผ้านะคะ เราใช้น้ำยาฉี่แล้วเราก็เช็ด ตรงไหนไม่ได้ดำไม่ได้นี่เราก็ไม่ได้ขัดเท่าไหร่เองก็เอาผ้านี้เช็ดนะคะ เช็ดให้มันแห้งมันจะได้ไม่เป็นคราบ ซิงค์เหมือนกัน จะได้ไม่เป็นคราบนะคะ เอาปิด เอา ฟ้าอยู่ใส่ฟ้านี่ ฉีดพิษน้ำยา <laughs> อันนี้นะคะ นี่เป็นช่องเก็บพวกน้ำยาพวก ถุงมือพวกเครื่องอยู่ในนี่นะคะ เอ้เมื่อกี้พูดไทยหรือพูดภาษาอีสาน <laughs> อาทิตย์ละครั้งอย่างน้อยค่ะ ห้องน้ำ แจ๋วคนเดียวทำงานหนักตลอด อันนี้ กระจกที่ shower เรานะคะ ก็จะใช้อันนี้นะคะ ปัด น้ำ อุ้ยตาย professional กระจกเรานะคะ จะสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ ถูพื้นค่ะ ถูพื้นห้องน้ำขัดเล็กๆนี่แหละ ผสมน้ำก็ได้นิดนึง หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็เช็ดเลย ถูพื้น ถูนะคะ นั้นเราก็ค่อยเอาผ้าเช็ดอีกครั้งหนึ่ง มันจะได้แห้งเร็วนะคะ จะได้พื้นมันวับ เสร็จแล้วค่ะ เยี่ยมอองไหมคะอุ้ยตาย เสื้อ อันนี้กระจก ไอ้คราบที่ดำๆนี่มันขันไม่ออกนะคะเป็นโม ต้องลอกออกแล้วก็ติดใหม่อย่างเดียว เรียบร้อย สุดท้ายนะคะลืมต้องเอา แมทนะคะเอา พรมเช็ดเท้ามาวางไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ สวัสดีค่ะ